อันนี้ดูสีหน้าคน
สีหน้าคนเอา
เอาก่อนนะครับ คนเอา เราจะเอาผึ้งแบบโหด
ลายเนาะเอาตัดใบไม่เอา
ๆโอ้โหใหญ่ใบใหญ่งาม
ตัดกันไกล เออ
อันนี้ก็มีตัดผมหมดเลย
ว้าว
อู้น้ำหัวย่อย นี่เนี่ยกิ่งเพศนี่ กิ่งดีมันยื่นออกมานี่นี่
เออ
เนี่ยจริงเนี่ย
อย่างนี้นะ
เนี่ย
ตาเสียอย่าเด้อฟรี
ของอะไร หลายอยู่เฮ้ย
อุ้ยน้ำย่อยพี่จู
น้ำย่อยดี
โอ้โห
เห็นว่าเอาโคนี่ออกกันละ
โอ้โห
รุดละ
โบ๊ะเห็นไหม
เสีย
กิ่ง
หักเลย โอ้
เดี๋ยวพระ
โหคุยเอาตามมาเลย
น้องไปเปิดเอาบนน่ะ
เดี๋ยวเลยมันจะลดลง
ตัดเอากิ่งนั่นมาตัวเลย
โอ้ เกือบแล้ว เอาเลย
ตัดเอากิ่งนั่นมาตัวนะหัวน้ำหัวอยู่บนบุ วัดจับกะ
นี่นะครับ อันนี้ <laughs> โชว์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  นี่นะครับของจริงครับนี่
ด้านนี้นี่นี่อืม
น้ำหัวแบบใหญ่ๆเบลเลอร์บัตเทอร์
โอ้สุดยอดเลย
น้องเร็วๆ
แล้วว่ามันจะรั่วแล้วไอ้น้อง